สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม อย่างที่บอกเมื่อวานนี้ครับว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปปล้นบ้านกันนะ เดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บนึง เอาไก่ไปย่างเลยครับ จะได้มีไก่กิน <laughs> ก็ จะเป็นบ้านแบบไหนแล้วก็จะมีอะไรให้เราไปปล้นบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะ ซึ่งตามแบบฉบับเดิมของผมครับ พกขวานไป 4-5 อันแล้วก็เอาระเบิด C4 ไป 2 ลูกนะ ถ้าใครไม่มีก็ไปเอาที่ป่าต้นโอ๊กนะครับ ได้นะ แต่มันจะสุ่มนะครับ นะโอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่มีชื่ออีกแล้วเหรอ อะไรกันเนี่ย ครั้งที่แล้วก็ไม่มีครับ ขอให้ได้ของดีๆแล้วกันนะ กระตุกนิดนึงนะครับ ขอให้มีปืนก็ยังดี เยอะมา เดี๋ยวต้องสำรวจก่อนครับ ที่กำแพงไม้ล้วนเหรอ บ้านหลังของบ้านหลังค่อนข้างใหญ่นะครับ ถ้าดูจาก แมปด้านในนะ เห็นไหม ผมว่าต้องมีประตูหลอก แน่ๆแบบนี้นะครับ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ซะด้วย ก็ไม่มีน้ำมันให้เราสิ หลังรถกระบะก็ไม่มีอะไรนะครับ เอาของเก็บไว้ก่อนละกัน ทีนี้เดี๋ยวขอสำรวจรอบๆบ้านก่อนนะครับว่า จุดตรงไหนบ้างที่มันน่าสนใจในการทุบนะ ไม่แน่หรอก เดี๋ยวพอเราเอาขวานจามเข้าไปปุ๊บ ปรากฏว่าด้านในเป็นกำแพงหินหมดเลย ก็ได้นะ ไอ้ตรงนี้มีหนาม คือพอมันเป็นบ้านไม่มีชื่อ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะไปเซิร์ชว่าอะไรนะครับ เพราะว่า ไอ้ตระกูลบ้านไม่มีชื่อเนี่ย คือมันเป็นการสุ่มอะทุกคน เดี๋ยวผมขับ เอ้า ขึ้นไม่ได้เหรอ พอดีว่าผมได้เทคนิคนึงมานะครับ จากพี่ลัมโบ้เขาบอกว่าให้เอา รถนะครับ มอเตอร์ไซค์ไปขวางปากทางบ้านนะ ตรงช่องที่เราทุบนะครับ ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่านะ อันนี้พี่เขาแนะมา <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาคือผมเอาน้องหมามาด้วย จำครั้งที่แล้วได้ไหมที่ผมไปที่ ฟาร์ม ลำห้วยครับ น้องหมาทำให้ผมรู้สึกว่ามันเกะกะมาก เกจพลังเพิ่มไปเลยไหมล่ะ เกจเสียงดังขึ้นไปนิดนึงครับทั้งที่เราทุบอะไรไม่ได้เลยทุกคนดูดิเป็นห้องเปล่า จอดตรงนี้ได้ไหมเนี่ยจอดได้เอ้าลงไม่ได้วะ หืม หมาอย่าเพิ่งเข้ามาจูดี้จูดี้ออกไปก่อน จูดี้ออกไปก่อนนะเดี๋ยวขอพี่ลงก่อนนะ คือมันขับเข้าไปได้ทุกคนแต่มันกดลงไม่ได้ครับ เนี่ยถ้าสมมติจอดตรงนี้ได้ก็คือได้เลยนะคือกันซอมบี้เข้ามาได้เลยนะปล้นสบายปล้นเพลินๆเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยว ผมเริ่มมีความคิดอย่างหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวรอบหน้าผมเอาเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามาดีกว่า วางไว้ข้างหลังรถละอ่ะข้างหลังรถครับแล้วเดี๋ยว จอดตรงไหนได้แล้วสมมติมันมีทางที่เราทำให้คนเดินได้อย่างเงี้ย ผมก็จะ แต่ก็เท่ากับว่าเราต้องทิ้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไปอันหนึ่งเลยนะ เอาไงดีวะ แต่ถ้าของข้างในมันคุ้มแบบว่ามีปืนเยอะ มันก็เป็นทางที่น่าสนใจนะครับ แต่ตอนเนี้ย เอาให้เข้าไปเจอกล่องก่อน <laughs> โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อะ <laughs> เจอดงหมาอีกเดี๋ยวนะ ทุกคนผมว่า บางทีผมอาจจะไม่ได้ของกลับบ้านเลย เฮ้ย จริงมาทุบตรงนี้ก็หมดเรื่องแล้วนะเนี่ย จะได้ของกลับบ้านไหมน้อ เย้ เฮ้ย เอ้า <laughs> นี่ต้องอย่างนี้ครับกำแพงแบบนี้ผมว่าน่าจะมี มาระเบิดซีโฟสักลูกหนึ่งครับ โต๊ะนี่ไงโอ้โห โอ้โหกล่อง เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีซอมบี้มาหรือเปล่า คือชุดที่ผมเตรียมมาก็คือพร้อมตายเลยนะทุกคนนี่ไงซอมบี้มาแล้วขอใช้บั๊กประตูนะ แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเคครับ ค่อยๆนะค่อยๆสู้กันไป เดี๋ยวค่อยไปตอบไลน์ครับพอดี ไลน์งานเด้ง แต่นี่ก็งานเหมือนกันนะงาน YouTube เสื้อผ้าพังไปแล้วทุกคนดูดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้เรายังไม่เห็นไงว่าข้างในมีของอะไรบ้างแต่ถ้า ไอ้เจ้าของบ้านมันเก็บของไว้ลึกขนาดเนี้ยผมว่าอาจจะมีของดีๆก็ได้นะครับ ขอตามมาทำไมจูดี้ ถ้าเหนื่อยก็อยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้ใช่ป่ะเอาเดี๋ยว มันทำได้ไหมเนี่ยจอดในบ้านก็ไม่ได้ทุกคน มันไม่ให้ลงนะครับ โอ้ยถ้าจอดในบ้านได้นี่คือ happy เลยนะ โอเคเดี๋ยวคราวหลังผมจะไม่เอาหมามาแล้วครับถ้าเราจะใช้ปลั๊กประตูนะเพราะว่าหมามันเกะกะมากๆครับ จอดไม่ได้ <laughs> จอดไม่ได้ โอเคโอเค ไม่เอาแล้วก็ได้ ไอคลิปนี้ที่นั้นคือเป็นคลิปที่แบบหาที่จอด บังซอมบี้นะครับ เดี๋ยวขอไปดูของอ่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวดีๆ เดี๋ยวขอเข้าไปดูของข้างในก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ เฮ้ยกล่องนี้พังหนึ่งกล่อง คลังอาหารครับ เอาซุปแครอทก่อนเฮ้ยไม่ <laughs> กดผิด เอาซุปแครอทก่อนครับ แครอทไปไหนไหม อ่ะอย่างน้อยๆเราก็ยังได้อาหารกลับบ้านนะทุกคน ทีนี้มันยังเหลือกล่องอีกเยอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากล่องไหนจะมีอะไรโอ้โห เฮ้ยแต่เอา หินแท่งกลับบ้านก็ได้นะ เอาไปทำกำแพงบ้านครับ อันนี้มี ยางก็เยอะ รถ ATV เอาไปดีไหมเอาไปซอมบี้มา สงสัยผมต้อง ขายสักหนึ่งรอบเพื่อ กลับเอาของไปเก็บนะครับแล้วเดี๋ยวมาใหม่ โอ้ เยอะตัวอ้วนทำไมมาเยอะแยะจังอะ3ตัวเลยเหรอ เอาไงดี อ๋อแต่ข้างนอกมันมีหนามไงเดี๋ยวเราไปตายตรงหนามก็ได้นะ โอเค ทุบอีกสักหน่อยไหม ขอของดีๆหน่อยอันนี้ต้องดีแน่นอนโอ้โห แต่มันสู้บ้านที่แล้วไม่ได้นะครับเอาจริงๆบ้านที่แล้วมีปืนแล้วก็มีกระป๋องสีเยอะมากๆเลยนะ ตรงนี้ <laughs> โอเคโอเคนั้นเดี๋ยวเอาของไปเก็บที่รถก่อนครับยอมตายสักรอบหนึ่งนะเดี๋ยวมา ทุบกล่องที่เหลือกันนะครับดูซิว่ามันจะมีอะไรไหม ถ้าถามเรื่องความคุ้ม เอาจริงๆบ้านที่แล้วคุ้มกว่านะ เพราะว่ามีสีสเปรย์เยอะมากนะครับ อันนี้ มีอาหารก็ ถือว่าต่อชีวิตไปอีกนิดนึงนะครับ หินแท่งก็โอเคอยู่นะ แต่จริงๆเราก็ทำเองได้นะครับ ของ อย่างอื่นเราก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน แต่ quest มันยากนะ quest <laughs> quest ก่อนก็คือ ให้เจอซอมบี้แบบโหดเกินไปหรือเปล่า จอดตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอ เนี่ย ถ้าสมมติผมจอดแบบนี้แล้วผมเอาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไปตั้งข้างกันไว้ตรงนี้มันจะได้ไหม น่าลองนะ แต่ถ้าเราสมมติเราตั้งไว้แล้วอะ ซอมบี้มันยังเข้ามาอีกอะก็คือจบเลยนะ แต่ตรงนี้มันเข้าไม่ได้ แต่ถ้าเราวางไว้ตรงเนี้ย ถอยหลังอีกนิดเดียวน่าจะได้มั้งเนี่ยตรงเนี้ย ขอลองอีกหน่อยได้ไหม ตอนนี้เข้าไม่ได้ ข้างหน้าก็เข้าไม่น่าจะได้ เฮ้ย เอาไงดี <laughs> ขอลองอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวกันนะ เนี่ย ชิดตรงนี้นิดเดียวน่าจะได้แล้วมั้ง ลงไม่ได้ คุณพี่ไม่ให้ลง เนี่ย แหม ถ้าจอดตรงนี้ได้คือเยี่ยมยอดไปเลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าซอมบี้มันจะเข้าไม่ได้ไง ตรงเนี้ย แต่มันก็เข้าข้างหน้าได้เหรอ ลงไม่ได้ อันนี้แค่ทดสอบไง เผื่อแบบ ถ้าเราจอดได้จริงๆนะครับ สมมติอะ คือซอมบี้มันเข้าไม่ได้ ผมจะปล้นแบบเพลินเลยนะ ฟินกันเลยนะ พอปล้นเสร็จปัดหน้าจอทิ้งอย่างเงี้ยนะ แล้วก็กลับบ้าน โอ้โห แฮปปี้ เนี่ยมันลงไม่ได้ทุกคน ก็คือไม่สามารถเอาไปกันประตูได้นะทุกคน มอเตอร์ไซค์ครับ ขอลองอีกที ขับยากจังเลยคันนี้ ลงได้ไหม ไม่ได้ ตรงเนี้ยได้ไหม ไม่ได้เหรอ หรือต้องให้น้ำมันหมด แต่น้ำมันหมดก็ไม่น่าจะได้ มีใครเคยลองไหมครับ แบบว่าเอามอเตอร์ไซค์มากันทางแบบที่ผมกำลังจะทำเนี่ย แต่มันทำไม่ได้นะ ทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้นะ ทุบกล่องไหนอีกดี แต่บ้านหลังนี้มอเตอร์ไซค์สร้างไม่เสร็จนะครับ ก็เลยไม่มีน้ำมันให้เราปล้นนะ เอ้า <laughs> ขวานพัง โอเค นั้นเรากลับไปทำขวานก่อนครับ เพราะว่าผมเคย ทราบมาว่ามีพี่คนนึงบอกว่าไม่ใช่ทราบมาว่า ถ้าเราคาบของในบ้านคนก็ทำให้เกิดเสียงเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวกลับไปคาบของที่บ้านครับ แต่ต้องตายก่อนนะ เพราะว่าถ้าเรากลับเลยเนี่ย ของหายนะครับ บ้านหายนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามออกนะ ถ้าจะกลับบ้านก็คือต้องตายหนึ่งรอบนะครับ โอ้ยเจ็บจังเลย โอ้ หนามทิ่ม จะเป็นบาดทะยักไหมเนาะ อีกทีเดียว โอ้ เรียบร้อยครับ ตาย โอเค ฉันกลับมาแล้ว กลับมาพร้อมชุดครับ ก็เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์ไปไว้ใกล้ๆนะ จูดี้ตามมาด้วยเหรอ วิธีเดียวนะครับ ที่เราจะไม่ให้น้องหมาตามมาในกรณีที่เราได้ หมาในทักษะเพื่อนแท้แล้วนะครับ นั่นก็คือ ไม่ต้องให้อาหารมัน ให้มันหิวอยู่ที่บ้านนะครับ ใจร้ายเนาะ จอดได้ไหม จอดตรงนี้แล้วกัน ลงไม่ได้ ทำไมอะหาตั้งขนาดนี้ลงไม่ได้อะจูดี้อย่าเพิ่งเข้ามา จูดี้ออกไปก่อนได้ไหม <laughs> เนี่ยเราไม่กลัวรถทับเลยนะ ดูดิเนี่ย โหยังนั่งรออีก เอ๊ะ จูดี้เป็นหมา <laughs> เป็นหมาหรือเป็นวิญญาณหมาเนี่ย รถทะลุได้ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไป ยังมีอีกหลายกล่องนะครับ ที่เรายังไม่ได้ เปิดนะครับ ขวานที่บ้านหมดแล้ว เดี๋ยวผมต้องครับ ขวานเพิ่ม อะไรอย่างดี อ๋อ แล้วเราต้องเตรียมของไว้แบ่งให้กับนักจู่โจมด้วยนะ แต่เวลาเรามาขโมยมันไม่มาช่วยขโมยนะครับ มันแค่แบบเปิดจุด บ้านให้เราแค่นั้นเองนะ ยังเหลือกล่องที่ไม่ได้เปิดอีกหลายกล่องเหมือนกันนะครับ ไม่แน่หรอกอาจจะมีปืนสักกล่องหนึ่งเนาะ ฝันไว้ก่อน ใส่ไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเผื่อซอมบี้มันมาจะได้แบบว่าอย่างน้อยๆก็ยังมีกล่องนะ ยังมีของในกระเป๋านะครับ ถ้าสู้ไม่ไหวปัดทิ้งเลย อย่าลืมบอกตัวเองไว้ก่อน เพราะว่าบางทีเวลามันลนๆอ่ะ มันลืมหมดทุกอย่างครับ ของนี้มีอะไร เฮ้ย ไม้โอ๊ก ไม้โอ๊ก ไม้นี่ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เอาอะไรออกดีวะ ไม้โอ๊ก5แผ่นก็สำคัญนะทุกคน เพราะว่าเราต้องไปตัดอะ <laughs> นะ เอามาอีกแล้วอะ ซอมบี้มาอีกแล้ว คือจริงๆเนี่ย บาง quest ในการปล้นนะครับ มันทำวันเดียวก็เสร็จนะ เดี๋ยวดูรอบนี้ซิว่า มี quest อะไรบ้างนะครับ ถ้าเรากลับบ้านไปแล้วเนี่ย ถ้ามันมี quest ง่ายๆนะ เดี๋ยวผมทำคืนเดียวเลยแล้วกัน แต่ถ้า quest ยากแบบว่าต้องรอรีอะไรอย่างเงี้ย ต้องรอ remap ก่อนก็ ค่อยว่ากันอีกที <laughs> นะ ช่วงนี้ต้องหาปืนทุกคน เฮ้ย ไอ้ที่อาบน้ำนี่มันตั้งได้กี่ที่อะ อันเดียวมั้ง อันนี้มันกระป๋องกันซอมบี้เนาะ เอากลับบ้านดีกว่าไปอันหนึ่ง กล่องเต็มบ้านแล้วไม่ต้องเอาไปนะครับ ไปแล้วรก นอกจากจะเอาไปย่อย เฮ้ย เพิ่งเห็นเกตเสียงดัง เฮ้ย อันนี้มีอลูมิเนียม เกตเสียงดังแล้วอะ ยังเหลืออีก2กล่องที่เรายังไม่เปิดอะ 3กล่อง เฮ้ย กระเป๋ายาวอะ ตั้ง8ใบ ซอมบี้อย่าเพิ่งมานะ ขอ เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห มาต้อนรับอย่างนี้เลยเหรอ อีก2กล่องเองอะ สู้ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ใจเย็น กล่องจะหมดแล้ว ใจเย็น ใจเย็น ไปเลยแล้วกันนะ กลับบ้านเลยครับ Let's go to บ้านตัวเองครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าไอ้นักจู่โจมมันอยากได้อะไรนะ คือส่วนใหญ่อะที่ผมจะให้มันจนพอใจนะครับ มันจะได้ไม่กลับมาปล้นบ้านเรานะ เดี๋ยวดูซิว่ารอบนี้มันจะมีอะไรบ้าง แต่ถึงมันจะพอใจอะมันมีครั้งหนึ่งที่ผมให้จนมันพอใจมันก็กลับมาปล้นบ้านเรานะ อ่ะ อ้าว พอใจแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน หึ ไม้ก็เอาเหรอ ฮะ สเต็กมันก็เอาอะ น้ำเปล่าก็เอา เฮ้ย งั้นโอเค เดี๋ยวเอาของมือสองบ้านเราไปแล้วกันนะ พอดีมันรก <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ คือของมันเต็มไง แล้วเสื้อผ้าพวกนี้บางทีมันก็แบบว่า เกรดมันเต็ม ไอ้เกรดมันจะพังอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เขาไปเถอะ ขวานจะพังแล้ว เอ้ย ทรานซิสเตอร์ ไม่ได้ ไม่ได้ ทรานซิสเตอร์เอาไว้ใช้ที่โรงงานที่ถูกทิ้งร้างได้นะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ เดี๋ยวเราไปเปิดวิทยุก่อนครับว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ เก็บไปก่อน <laughs> หมายถึงว่า quest รอบหน้าเนี่ยในการปล้นนะครับ จะเจออะไรบ้าง ไม่ต้องมายากๆนะ ของ่ายๆอ่ะ ปืนไม่ค่อยจะมีแล้วตอนนี้ ถ้าจะมีก็ต้องไปเอาที่ ถ้าจะมีก็ต้องไปเอาที่ไหนนะ ที่บังเกอร์ หรือไม่ก็ไปเอาที่ปั๊มน้ำมันครับ เพราะว่าผมเก็บไว้ที่นั่นเยอะนะ ที่บ้านก็พอมีอ่ะ แต่มันไม่ได้เยอะเท่าแบบเมื่อก่อน <laughs> แล้วก็เนี่ยมีตรงไอ้บอร์ดโชว์ปืนเนี่ยครับ ในรถมอเตอร์ไซค์ มีของนี่หว่า นี่ไง แต่หินนี่เอาไว้ทำพื้นเลเวล2ได้นะ กำแพงเลเวล2ก็ได้ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดครับ ตั้งได้ไหม แต่เรามีอันหนึ่งแล้ว เอ๊ะ แล้วเราตั้งไว้ไหนวะ จะต้องกลับไปเช็ค เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งไม่ได้ มันตั้งได้แค่อันเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยซิว่านักจู่โจมเนี่ย เขาจะให้เราไปที่ไหนนะ มายัง มาแล้ว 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 บอยแบนด์เรามาแล้ว Hello มี quest อะไรบ้าง ชั้น 4 มาแล้วอันนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ไอห้องสุดท้าย ไอกระดักหนามอันสุดท้ายนี่คือต้องไปเจอตรงนั้นอีกแล้วเหรอ อันนี้ อ๋อ อันนี้เอาเหล็กไปตีได้ อันนี้ง่ายอยู่ครับ อัน3คืออะไรอ่ะ หาน้องหมาในแมป 3ตัวเลยเหรอ โอ้โห อันนี้ก็ใช้เวลานานหน่อยนะ อันที่4 ฟาร์มอีกแล้ว อันนี้ย่อยปืนครับ เฮ้ย เตรียมไว้แล้วสำหรับ quest นี้เรามีเยอะ ชั้น4 แต่เดี๋ยวนะ ฟาร์มเราเพิ่งไปมาเมื่อวาน ฟาร์มกับอะไรนะ กับบังเกอร์อัลฟา รอรีครับทุกคน ก็ได้อยู่ ไม่ได้ยากอะไรมาก แต่ชั้น4นี่คือมันเป็นปัญหานิดนึง แต่ผมเคยให้พี่ลัมโบ้เขาทำคลิปให้ดูแล้วตอนที่ลุยบังเกอร์ชั้น4นะครับ ก็ ก็คือเราต้องไปสู้ เราต้องไปยิงป้อมอีกแล้วเหรอ เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยว ไอตอนยิงป้อมอะผมไม่นี่มาแล้วกันนะ ผมตัดผ่านไปเลยนะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เราไปลุยตอน ห้อง4เลยได้ไหม <laughs> ห้องสุดท้ายอะดูซิว่าผมจะรอดไหม เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ ขอทำ quest ในเรื่องไปก่อนแล้วก็ทำ quest อื่นไปก่อนแล้วกันนะ ไอ quest บังเกอร์อัลฟาชั้น4ค่อยว่ากันนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันยังรอรีอยู่อะ เดี๋ยวเราไปที่ dealer โจก่อนครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมหมุนวิทยุแล้วนะ ก็เตรียมของมาเรียบร้อยครับ ดูซิว่า เราจะได้ปืนจากเขาไหมนะครับ ขอปืนได้ไหม ช็อตเหลือเกิน ฮัลโหล dealer โจ เราเอาของมาแลกแล้ว ของไม่ได้หายากเลยนะ ก็ประมาณนี้ เย้ ได้ดาบมาหนึ่งอัน <laughs> มันคุ้มไหมวะ คุ้มแหละนะ แต่จริงๆดาบเราคราฟเองที่บ้านได้นะ โอเค ทุกคนไปอีกที่หนึ่งครับ ที่สุดท้ายแล้ววันนี้นะ ก็คือมาที่ จุดหยุดพักครับ รอบนี้ ชูนิ้วกลางให้ด้วย รอบนี้ไม่มีซอมบี้ครับ ก็เท่ากับว่าเราต้องฟันไอ้ตัวที่มันมีปืนก่อนนะ แล้วเราไม่ได้พกกล่องพยาบาลมาด้วย จะหิวทันไหม หิวทันหรือเปล่า เอาเลยลุย โอ้โห เลือดลดเยอะมาก ดูดิ เดี๋ยว เกือบไม่ทัน นี่ต้องยิงตัวนั้นก่อน ต้องฟันตัวมีปืนก่อนครับ โอเค เฮ้ย หน้าแดง เกือบตุย เกือบตุยจริงๆนะ ขอมีปืนสัก2กระบอกก็ดีนะ นี่ มาเลยจ้า สมพรปากด้วย ได้หน้ากากกันแก๊สด้วยครับ กระป๋องสีดำ หายากอยู่นะ 2อันเลยครับ มีคนถามผมเรื่องกระป๋องสีขาวนะ ล่าสุดผมไปดูในกลุ่มมาครับ กลุ่มเกม Last Day on Earth Survival นะครับ Thailand อีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะได้ที่มีสิทธิ์ลุ้นกระป๋องสีขาวนะ กระป๋องสเปรย์สีขาวก็คือ การเปิดป่าดิสครับ ป่าดิสก็ไปเอาที่บังเกอร์อัลฟานะ <laughs> ยากนิดนึงแต่ก็โอเคนะทุกคน มันมีอ่ะ ผมยังอยากได้เลยตอนเนี้ย ก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ ตอนนี้ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปทำ quest เนื้อเรื่องครับ ไปที่หอกระจายสัญญาณนะครับ เห็นหลายๆคนบอกว่ามีต้องไปที่หลายเสานะ ก็ จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันนะครับ ใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะ ถ้าใครอยากสนับสนุนโดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ ก็คือดูโฆษณาสัก 30 วิก็ได้ครับ <laughs> นะ เพราะว่าคลิปหนึ่งเนี่ยถ้ามีคนดูเกิน ถ้ามีคนดู 1,000 คนก็จะได้ประมาณ 30 บาทนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย